สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ยากแต่เวียกยากแต่งาน อันนี้แกงอ่อมเครื่องในไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะเป็นตาแซ่บบ่ เบิ่ง จัก อย่ามาเว้าให้ข้อย ข้อยสูน ข้าวก็บ่ทันได้กิน โยนถิ่ม พี้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องคะ จะเอาให้เบิ่ง ไข่ เป็นตาแซ่บ อายฮวนๆ พ่อแม่พี่น้อง อีหล่ามาแต่ตลาด เลิกงานแล้วก็แวะตลาด ก็เลยเห็น มาเด้อ มากินข้าวแลงนำอีหล่าค่ะ เทิงข้าวแลง เทิงข้าวเช้า เทิงข้าวเที่ยง อยู่นำกัน บ่เว้าหลายอย่าห่าง มากินนำอีหล่าเด้อจ้ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศก็ดี มา มา หิวข้าวแฮง โอ้ย ฮ้อน ซดแฮงก็บ่ได้ แกงอ่อมเครื่องในไก่พ่อพี่น้องคะ เป็นตาแซ่บบ่ ยั่วๆ โอ้ย ฮ้อน พ่อแม่พี่น้องคะ เบิ่งไส้มันค่ะ คือหยังก็ฮวงไข่ อุ้ย ฮ้อน ขาดอย่างเดียว ขาดผัก ผักสด ไข่ ขออนุญาตใส่มือนำพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ อย่าเฮ็ดคลิปอยู่บ้าน แซ่บแฮง ลูกโดด โอ้ ของแท้เด้อตัวพ่อแม่พี่น้องคะ เผ็ด สดฮ้อนๆ ข้าวอยู่หม่องเก่าหม่องเดิม ข้าวอยู่พี้ <laughs> อุโมงค์อยู่พี้พ่อแม่พี่น้องคะ อุโมงค์ บ่มีหม่องตั้ง บ่มีหม่องวาง เอาวางไว้ดุม หอม คำใหญ่ๆ ลูกโดด แซ่บ เลิศ เหงื่อแตกหน้าผากออกแล้ว แมวอีหลาแล่นสวนสนามกันอยู่พี่น้องคะ น้องกินข้าวแล้วล่ะ มันสิฮ้อน เลิศเนาะ <coughs> พ่อแม่พี่น้องคะ สมัครไผน้อ ไผน้อคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคะ ห่วงไข่มันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแฮง ล้นๆ กินชั่ว บ่ค่อยได้เฮ็ดเมนูนี่กินเด้พ่อแม่พี่น้องคะ แกงอ่อมเครื่องในไก่ ผัก แซ่บ ขาดแนวเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย ขาดแนวถอน แซ่บแฮงพ่อพี่น้องค่ะ คลิปนี้อีหล่าพอส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพียรกินแซ่บเด้อจ้า สวัสดีค่ะ